สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KD Story ช่องเล่าเรื่องจริงที่โคตรจริง แต่เล่าแม่งอย่างกับเรื่องแต่งเพราะมันพังชิบหาย ถ้าคุณชอบคดีโหด คดีฉาว คดีทนายเหี้ยๆหมอเลวๆ ตำรวจเบี้ยวๆ คนชั่วที่แม่งหน้าตาดี แต่ข้างในโคตรเน่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub และก็เอาสมองมาวางไว้ข้างๆ เพราะเรื่องวันนี้มันจะทำให้คุณอุทานว่า เชี่ยอะไรวะเนี่ย มันเรื่องจริงเหรอ ใช่ครับ เรื่องจริง แล้ววันนี้เราจะพาไปเจอกับทนายหื่นสัตว์ ที่เอาความเป็นทนายมาเป็นเครื่องมือหากินกับผู้หญิงแบบสกปรกโคตรๆ เรื่องมันเริ่มจากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ชีวิตแม่งกำลังซวย เพราะโดนโกง โดนเอาเปรียบ โดนคนรักทิ้ง โดนเจ้าหนี้ตามล่า และก็คิดว่าเออไปหาทนายซะหน่อยเผื่อชีวิตจะดีขึ้น ใครจะรู้ว่าการเดินเข้าไปในสำนักงานกฎหมายวันนั้น มันเหมือนเดินเข้าไปในกับดักซาตานที่ใส่สูทผูกไทใส่รองเท้าหนังเงาวับ และพูดด้วยเสียงสุภาพแบบผู้ดีอังกฤษแต่ข้างในแม่งเป็นปีศาจขี้หื่นระดับบอส final boss ในเกมสยองขวัญ ผู้หญิงคนนี้ขอเรียกนามสมมุติว่าเอม เธออายุประมาณ 20 ปลายๆ หน้าตาดีระดับไม่ต้องแต่งแอปก็มีคนทัก เธอเดินเข้าไปในสำนักงานกฎหมายที่ดูหรูหรา มีโลโก้เท่ๆติดผนัง มีชั้นหนังสือเต็มไปด้วยกฎหมายที่ไม่มีใครอ่านจริง นอกจากเอาไว้ถ่ายรูปลง IG และเขาก็โผล่มา ไอ้ทนายคนนี้ขอเรียกชื่อสมมุติว่าไอ้ฉลาม เพราะมันหิวตลอดเวลา ไม่ใช่หิวเงินอย่างเดียวแต่หิวอย่างอื่นด้วย เขาแนะนำตัวสุภาพมาก พูดเพราะน้ำเสียงเหมือนหมาโกลเด้น แต่ข้างในเป็นหมาบ้าที่ติดโรคพิษสุนัขบ้า เอมเล่าเรื่องคดีให้ฟัง ไอ้ฉลามก็พยักหน้างึกงึกทำท่าเข้าใจเหมือนนักจิตวิทยาที่กำลังช่วยคนไข้ แต่จริงๆ ในหัวมันกำลังคิดแผนขี้เหี้ยว่าจะใช้สถานการณ์นี้หาผลประโยชน์ยังไงดี เพราะเอมดูอ่อนแอ ดูสิ้นหวัง ดูเหมือนลูกแกะที่หลงเข้าไปในฝูงหมาป่าที่ใส่สูทผูกไท และพูดว่าผมจะช่วยคุณเองครับ ไม่ต้องกังวล ผมเชี่ยวชาญคดีแบบนี้มาก เอมได้ยินก็เหมือนมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ ทั้งที่จริงๆ ปลายอุโมงค์นั้นคือรถบรรทุก10ล้อกำลังวิ่งชนหน้าตรงๆ ไอ้ฉลามเริ่มสร้างความไว้ใจด้วยการโทรติดตามบ่อยๆ ถามสารทุกข์สุขดิบ ส่งข้อความห่วงใยเหมือนแฟนเก่าที่เพิ่งกลับใจ แต่จริงๆ มันคือการต้อนเหยื่อแบบเนียนๆ เหมือนคนตกปลาที่ค่อยๆ กรอเบ็ดทีละนิดไม่ให้ปลาแตกตื่น และวันหนึ่ง มันก็บอกว่าเรื่องคดีมันซับซ้อนมาก ต้องคุยเป็นการส่วนตัวในสถานที่เงียบๆ เอมก็คิดว่าเออทนายเขาคงจริงจังอยากช่วยจริงๆ เลยตอบตกลงโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเดินเข้าไปในฉากเปิดของหนังสยองขวัญที่ไม่มีผี แต่มีคนเลว ไอ้ฉลามพาเอมไปยังสถานที่ที่มันบอกว่าเป็นที่คุยงานส่วนตัว ซึ่งไม่ใช่สำนักงาน แต่เป็นอพาร์ตเมนต์ของมันเอง โดยอ้างว่าเอกสารสำคัญอยู่ที่นั่น เอมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก นี่มันทนายใส่สูทผูกไทพูดเพราะขนาดนี้จะเลวได้ยังไงวะ สรุปคือเลวได้โคตรเลวครับ เพราะพอเข้าไปข้างใน มันก็เริ่มทำตัวแปลกๆ เริ่มพูดจาเปลี่ยนโทน จากสุภาพเป็นล่อแหลม จากทนายเป็นผู้ชายขี้หื่น จากมืออาชีพเป็นมืออาชีพด้านความเหี้ย เอมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย พยายามจะออกไป แต่ไอ้ฉลามก็พยายามกดดันทางจิตใจด้วยการพูดประมาณว่า ถ้าคุณไม่ร่วมมือ คดีคุณอาจจะแพ้นะ คุณอาจจะเสียทุกอย่างนะ ชีวิตคุณอาจจะพังนะ เหมือนใช้คดีเป็นเครื่องมือข่มขู่ เหมือนเอาปืนมาจ่อหัว แต่ปืนกระบอกนั้นคือความรู้ทางกฎหมาย และตำแหน่งหน้าที่ที่มันเอามาใช้ผิดทางแบบโคตรเลว เอมพยายามดิ้นรนหนี และในที่สุดก็สามารถออกมาได้ แม้จะอยู่ในสภาพจิตใจที่พังยับเหมือนโทรศัพท์ตกจากตึก 10 ชั้น หน้าจอแตกละเอียดเป็นผง แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้น เพราะเอมไม่ยอมเงียบ เธอไปแจ้งความ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ตอนแรกตำรวจก็ทำท่าจะไม่เชื่อ เพราะไอ้ฉลามมันมีภาพลักษณ์ดี เป็นทนายดัง มีลูกความเยอะ มีชื่อเสียงเหมือนคนดีของสังคมที่ใครๆก็คิดว่าไม่มีทางทำเรื่องขี้เคียจแบบนี้ได้ แต่เอมไม่ยอมแพ้ เธอเอาหลักฐาน ข้อความ เสียง บันทึกการโทร ทุกอย่างที่เธอเก็บไว้เหมือนเก็บใบเสร็จเวลาซื้อของ แล้วสุดท้ายก็ได้ใช้จริง เธอเอาหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจและอัยการ จนในที่สุด เรื่องก็แดงเหมือนไฟไหม้กลางหมู่บ้าน คนทั้งเมืองเริ่มพูดถึงทนายฉลามคนนี้ในแง่ลบแบบโคตรแรง จากทนายมือทองกลายเป็นทนายมือสั่น จากผู้พิทักษ์ความยุติธรรม กลายเป็นผู้ทำลายความเชื่อมั่นของกฎหมาย มือสื่อเริ่มขุดคุ้ยอดีตของมัน และพบว่าเอมไม่ใช่เหยื่อคนแรก แต่เป็นหนึ่งในหลายคนที่เคยโดนมันกระทำในลักษณะคล้ายๆกัน แต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูด เพราะกลัวอำนาจของมัน กลัวเสียคดี กลัวโดนทำลายชื่อเสียง กลัวโดนฟ้องกลับ เหมือนโดนขู่ด้วยปืนที่มองไม่เห็น แต่พอเอมออกมาเปิดโปง เหมือนคนจุดไฟเผากองฟาง คนอื่นๆ ก็เริ่มออกมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองเหมือนกัน จนกลายเป็นคดีใหญ่โตระดับประเทศ ไอ้ฉลามโดนสอบสวน โดนพักใบอนุญาตทนาย โดนฟ้องร้องหลายคดีทั้งทางอาญาและทางแพ่ง จากผู้หญิงหลายคนที่เคยเป็นเหยื่อมัน และในที่สุดศาลก็พิพากษาลงโทษมันอย่างสาสม จากทนายใส่สูทกลายเป็นนักโทษใส่ชุดเรือนจำ จากคนที่เคยนั่งโต๊ะไม้หรูในสำนักงานกฎหมาย กลายเป็นคนนั่งโต๊ะเหล็กในห้องขัง จากคนที่เคยพูดว่า ผมจะช่วยคุณเองครับ กลายเป็นคนที่ต้องพูดว่า ขอทนายให้ผมหน่อยครับ ซึ่งมันก็ตลกร้ายตรงที่มันต้องการทนายมาช่วยตัวเอง จากสิ่งที่มันเคยทำกับคนอื่นนี่แหละครับ กรรมมันทำงานเหมือนพนักงานประจำไม่เคยลางาน ไม่เคยสาย ไม่เคยหยุดเสาร์อาทิตย์ คุณทำเหี้ยอะไรไว้ กรรมก็จะเอาใบเสร็จมาให้คุณจ่ายแบบเต็มจำนวน ไม่มีผ่อน ไม่มีลดราคา ไม่มีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 มีแต่จ่ายเต็มๆพร้อมดอกเบี้ยทางจิตใจ และชื่อเสียงที่พังยับเยิน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนใส่สูทผูกไทพูดเพราะไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนดี คนพูดจาดีอาจจะเป็นปีศาจที่พูดเก่ง คนดูสุภาพอาจจะเป็นสัตว์ร้ายที่ใส่หน้ากาก คนที่มีตำแหน่งสูงอาจจะเป็นคนต่ำทรามที่สุดในใจ และที่สำคัญอย่าเชื่อใครเพราะเขามีอาชีพดี มีชื่อเสียงดี หรือมีหน้าตาดี เพราะความเหี้ยมันไม่ได้เขียนไว้บนหน้าผาก แต่มันซ่อนอยู่ในพฤติกรรมและการกระทำที่บางคนใช้ตำแหน่งหน้าที่เป็นเครื่องมือทำร้ายคนอื่น เหมือนใช้มีดที่ควรใช้หั่นผักไปแทงคนแทน และถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ อย่างเงียบ อย่าอาย อย่ากลัว เพราะความเงียบของคุณคือพลังของคนเลว การพูดออกมาคือการเอาไฟฉายไปส่องใต้เตียงที่ซ่อนปีศาจอยู่ และสุดท้ายผมอยากบอกว่าช่อง KD Story จะยังคงเล่าเรื่องจริงที่โคตรจริงแบบนี้ต่อไปแบบกวนๆฮาๆ dark ๆเพื่อให้คุณทั้งได้ความรู้ ได้ข้อคิด และได้หัวเราะไปพร้อมกัน ถ้าคุณชอบแนวนี้ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันในคลิปหน้า เพราะโลกนี้ยังมีคนเลวอีกเยอะ และเราจะเอามันมาเล่าให้คุณฟังแบบไม่มีกรอง ไม่มีน้ำตาลเคลือบ มีแต่ความจริงรสขมปนมุกตลก เพื่อให้คุณได้หัวเราะทั้งน้ำตา และบอกกับตัวเองว่า เชี่ย โลกนี้มันบ้า แต่เรายังหัวเราะได้ ขอบคุณที่รับชม KD Story ครับ